สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญา บอนสีสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นไม้กระถาง หก นิ้ว แต่ละกระถางแม่ค้าจะยกให้ดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางนะคะ ถูกใจกระถางไหนรายการไหน จดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า ในส่วนของเบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ วิธีการปลูกวิธีการดูแลเกี่ยวกับบอนสีต่างๆคุณลูกค้าท่านใดโทรมาแล้วไลน์มาแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับโทรศัพท์หรือว่ายังไม่ได้รับการตอบกลับโดยทันที ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ อาจจะติดงานอย่างอื่นอยู่ เดี๋ยวยังไงเสร็จธุระแล้วเราจะรีบติดต่อกลับโดยทันที ทั้งหมดเป็นไม้กระถาง หก นิ้วนะคะ แข็งแรงดีแล้ว ทำการจัดส่งให้นะคะ โดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส กรณีค่าจะส่งนะคะ แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงมีค่าจะส่งเหมาๆที่ ห้าสิบ บาท ในส่วนของพื้นที่ห่างไกลนะคะ เราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม จะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหน เราก็จะส่งให้ทั่วประเทศ หน้าไม้ในแต่ละคลิปนะคะ แต่ละ อี พี บางครั้งราคาก็จะมีค่าบวกลบนะคะ แม่ค้ายึดตามหน้าไม้เป็นหลัก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขออนุญาตยึดตามขนาดแล้วก็ความเป็นกอของในแต่ละกระถางกระถางไหนที่มีคุณลูกค้าท่านอื่นรับไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าอยากได้เพิ่มเติม ก็สามารถแจ้งคุณพ่อค้าได้ เนื่องจากว่าเรามีจำนวนนะคะ ในแต่ละสายพันธุ์บางทีนะคะ รับไปแล้วแม่ค้าอยากให้มีไลน์หรือว่าช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ เราจะทำการถ่ายรูปแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีกระถางที่อยู่ในคลิปมีคนก่อนหน้ารับไปแล้วนะคะ อยากได้เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งคุณพ่อค้าได้ ชุดนี้นะคะ ตู้นี้ที่แม่ค้าพาดูอยู่นะคะ ก็จะเป็นไซส์กระถาง แปด นิ้ว อันนี้เราเปิดเอาไว้เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงพร้อมที่จะย้ายออกไปอยู่นอกตู้นะคะ บางทีเราปลูกแล้วก็เราใส่เอาไว้แบบนี้ในส่วนของแม่พันธุ์นะคะ ถ้าในกรณีแม่พันธุ์อาจจะปลูกแล้วก็เอาไว้ในตู้ให้เขาแข็งแรง แล้วถึงค่อยย้ายออกไปนะคะ ตั้งไว้โรงเรือนโซนที่อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นโรงเรือนโซนแม่พันธุ์ที่เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ แต่กรณีที่เราตั้งในตู้นะคะ เราก็จะเปิดอ้าไว้แบบนี้เลยนะคะ ยังไงเขาปรับตัวเข้าสู่สภาพนะคะ อากาศด้านนอกเนาะ เราไม่ได้ปิดตู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยิ่งช่วงนี้ช่วงหลังๆมานี้นะคะ เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย เขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหน้าไม้แต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะ มาเริ่มกันที่ไม้กระถางนี้นะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณ เป็นไม้กัดสี กัดสีสวยมาแล้วนะคะ ฟอร์มพุ่มแบบนี้เลย น่าจะอยู่ ก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไม้กระถางหกนิ้ว ตอนนี้คุณยายเขาปลูกให้หนึ่งกระถางนะคะ มีให้คุณลูกค้าสองต้น แต่ว่าบางกระถางก็อาจจะมีเขี้ยวของเขาหรือว่านะคะ มีหน่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ละกระถางก็จะงอกเพิ่มไม่เหมือนกันนะคะ ให้ดูขนาดนะคะ ยื้อสุดแขนละต้นโตมากๆ หงดรุณนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของซับอัมพรนะคะ เขาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบจะดกนะคะ โทนใบประมาณนี้นะคะ ซับอัมพรเนี่ยแม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง สร้างหัวสร้างหน่อมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรุ่นที่ปลูกมาค่อนข้างสักระยะแล้วนะคะ แม่ค้าไม่ค่อยได้ลง ซับอัมพรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ ซับอัมพรกระถางที่สองนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดนะคะ กระถางที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีหน่อนะคะ แต่ว่ากระถางที่สองเนี่ยเขายังไม่ แม่ค้ายังไม่เห็นหน่อเนาะ ซับอัมพรกระถางที่สองแม่ค้าขอที่แปดสิบบาทจ้ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพญาขอมแม่ค้าเอามาเทียบให้ดูนะคะ พญาขอมมีอยู่แบบนี้ละกันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกระถางที่หนึ่งปลูกให้สองต้นนะคะ เขาจะแผลงออกไป เฉดสีแล้วก็ทรงใบนะคะ ลักษณะเป็นกำมะหยี่ ให้ดูกระดูกนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ พญาขอมแผลงนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางที่สองนะคะ เป็นพญาขอมดำนะคะ หน้าปกติเนาะ โทนใบ โทนใบสี ยิ่งดำจะยิ่งเข้มขึ้นนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางเช่นกัน ต้นโตๆแบบนี้นะคะ พญาขอมกระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ โทนสีเขียวมิ้นท์เขียวมรกตมีความด่าง เป็นในส่วนของเมืองเพชรบุรีนะคะ ลักษณะใบกลมๆ ยื้อสุดแขนต้นโตๆแบบนี้นะคะ เมืองเพชรบุรีเท่าที่แม่ค้าเห็นน่าจะเหลือกระถางเดียว เดี๋ยวยังไงแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า มาดูกันที่จอมทัพนะคะ ไม้ใบมันใบเงานะคะ โทนสีออกจะเป็นสีแดงนะคะ ลักษณะเฉดสีแล้วก็ทรงใบมีสองต้นในหนึ่งกระถางต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้เนี่ยใบเขาจะยิ่งสดแล้วก็ยิ่งเข้มนะคะ แข็งแรงใบสวยฟอร์มสวย ก้านใบแข็งแรงนะคะ กระถางที่หนึ่งในส่วนของจอมทัพขอที่แปดสิบบาทจ้ะ จอมทัพกระถางที่สองนะคะ เฉดสีทรงใบโทนสีสวยมาก ท่านใดสะสมตามหานะคะ ไม้เก่า ไม้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะคะ ฟอร์มเขาจะยิ่งสวย ขอที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ กระถางที่สองจ้ะ กระถางนี้เป็นอุสามณีนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ โทนสีเริ่มเข้มเริ่มสวยละ ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆนะคะ นี่เลย เดี๋ยวยังไงอุสามณีนะคะ แม่ค้าให้ราคาพิเศษเนาะ ต้นโตๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อุสามณีกระถางที่หนึ่งแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ อุสามณีกระถางที่สองนะคะ ให้ดูความกัดสี โทนสีแดงเข้มๆเริ่มมาแล้วนะคะ กระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นตุ๊กแกก้านดำนะคะ โทนสีแล้วก็ทรงใบต้นโตๆแบบนี้เลย กระถางที่หนึ่งแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ตุ๊กแกก้านดำกระถางที่สองนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ทรงใบแล้วก็เส้นกระดูกเขาจะชัดมาก ให้ดูหน้าไม้ ยื้อสุดแขนแม่ค้า เจ้าฟ้ากุ้งกระถางนี้ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมโทนสีแดงเข้มนะคะ มีจุด แดงจุดขาวกระจายทั่วใบใบแข็งใบหนามีสองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถางสองต้นใหญ่ๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเมืองใหม่ กระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนป้ายนะคะ เป็นในส่วนของพญาดำรงราชานุภาพนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในส่วนของพญาดำรงราชานุภาพ แม่ค้าขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ ให้ดูความด่าง มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ ให้ดู ใบที่ด่างของเขาเนาะ ขนาดนะคะ เทวกรรมรังรักกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ เป็นสายลุ้นเนาะ ผ่าจากแม่เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ ต้นโตๆแบบนี้เลย มีสองต้นแล้วก็มีหน่อให้ด้วยนะคะ ในส่วนของกระถางที่สองจะเป็นสายลุ้น แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบัวกันหานะคะ ให้ดูหน้าไม้ นี่เลยนะคะ ปลายสวยมาก ทรงใบของเขานะคะ บัวกันหาเนี่ยเขาเป็นไม้ป้ายนะคะ หลอดใหม่ หลอดใหม่สวยเลยนะคะ โทนสีมาแล้ว ให้ดูขนาดนะคะ บัวกันหากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะ ทวีปสายลุ้นเนาะ แต่ว่าให้ดูทรงใบแล้วก็การกัดสีกัดสีเต็มที่นะคะ พื้นใบเนี่ย สีแดงอมชมพูแบบนี้จะกระจายทั่วใบสวยมาก สองต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะ ในส่วนของกระถางที่หนึ่ง สายลุ้นกระถางนี้แม่ค้าจะให้นะคะ ขอที่หกสิบบาทนะคะ มีหัวมีหน่อแล้ว สำหรับชมพูทวีปนะคะ กระถางที่สองให้ดูความป้ายของเขา ประมาณนี้นะคะ ให้ดูความป้ายเนาะ นี่เลยนะคะ ให้ดูขนาดต้นโตๆแบบนี้ กระถางที่สองชมพูทวีปนะคะ ป้ายสวยขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนป้ายมีชื่อว่ารัศมีเงินนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตามหาสะสมอยู่ แม่ค้ามีแบ่งให้ราคาเบาๆนะคะ กระถางหกนิ้วทั้งหมด หน้าไม้ชัดแล้วนะคะ ในแต่ละกระถางแข็งแรงนะคะ นี่เลยนะคะ สังเกตดูว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย แม่ค้าไม่ได้ลงกระถางสี่นิ้วนะคะ มองว่าเขายังเล็กแล้วก็บางท่านอาจจะยัง เลี้ยงดูไม่เป็นนะคะ เดินทางพอไปถึงลูกค้าเนี่ย เด็กๆก็อาจจะไม่รอดกันไปนะคะ ก็เลยย้ายขยับแล้วก็มาทำเป็นกระถางหกนิ้ว หน้าไม้ชัดนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้ได้ไปนะคะ ยังไงก็ถูกใจแน่นอน รัศมีเงินกระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของดารานพรัตน์นะคะ ให้ดู มีทั้งป้ายนะคะ เขียวขาวเหลือง โทนสีสวยมากนะคะ ให้ดูขนาดเนาะ กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะ หน้าไม้สวยมากๆนะคะ ให้ดูภาพรวม ดารานพรัตน์กระถางที่สองขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ดารานพรัตน์กระถางที่สามนะคะ ให้ดูหน้าไม้ หน้าไม้สวยๆ ไม้ทรงสวยฟอร์มสวยกระถางหกนิ้ว ขอที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทกระถางที่สามจ้ะ กระถางนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีสองต้นกับอีกนะคะ เหมือนจะมีหน่อเริ่ม ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด รัตนสินกระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นฮกหลงขาวกระถางที่หนึ่งนะคะ ให้ดูการกัดสี ให้ดูขนาดต้นโตแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะฮกหลงขาวกำลังได้รับความนิยมนะคะ แม่ค้านั่งมองในส่วนของช่องทาง Facebook เนี่ย หลายๆท่านตามหาแล้วก็ ยังคงสนใจเก็บสะสมนะคะ แล้วและที่สำคัญนะคะ เป็นไม้ที่ถูกตามหาเพื่อที่จะทำการส่งออกด้วยนะคะ โทนสีสวยมากๆฮกหลงขาวกระถางที่หนึ่งนะคะ แม่ค้าให้ที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ หกหลงขาวกระถางที่สองนะคะ นี่เลย ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทกระถางที่สองจ้ะ หกหลงขาวกระถางที่สามแม่ค้ามีมาให้เลือกสามกระถางนะคะกัดสีกัดลายมาแล้ว ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแสนรักเขาก็จะเป็น บอนด่างๆเปลือกๆแบบนี้นะคะให้ดูหน้าไม้ ประมาณนี้นะคะแสนรักกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเศรษฐีริมนาคนะคะกระถางที่หนึ่งให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาดต้นโตๆแบบนี้เลย เศรษฐีริมนาคกระถางที่หนึ่งขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้โทนสีสวยมากนะคะและที่สำคัญ เหมือนจะมีนะคะ มีสองต้นแล้วอีกอันนึงเนี่ยค่ะเหมือนเขาจะพุ่งขึ้นมาอีกหนึ่งเนาะ ให้ดูภาพรวม เศรษฐีริมนาคกระถางที่สองกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตคลี่ให้เห็น ภาพรวมทั้งหมดนะคะไกรทองประเสริฐป้ายสวยเลยนะคะนี่ ให้ดูหน้าไม้นะคะต้นโตมากๆมีสองต้นนะคะสองต้นในหนึ่งกระถางขออนุญาตรวบให้เห็นนะคะประมาณนี้เนาะ ไกรทองประเสริฐกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสองฝั่งโขง ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาดต้นโตมากๆสองฝั่งโขงกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเมืองฉิมพลีโทนสีนะคะ และให้ดูขนาดเนาะต้นโตมากๆนะคะเมืองฉิมพลีกระถางนี้เดี๋ยวแม่ค้าขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะให้ราคาพิเศษไปต้นโตๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะเป็นบอน สวยมากนะคะเป็นในส่วนของเทวาสุวรรณ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะฝากพิจารณาหน้าไม้ในแต่ละกระถางเนาะต้นโตๆแบบนี้ เปลี่ยนเป็นขนาดกระถางแปดนิ้วหรือว่ากระถางดินเผาได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าไซส์แต่ละกระถางที่แม่ค้ายกเนี่ยมัน คือโตมากแล้วนะคะพร้อมที่จะย้ายบ้านได้แล้วเนาะ กระถางนี้ขอที่ราคา เดี๋ยวแม่ค้าขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นรวยล้นฟ้านะคะโทนใบจะเป็นสีแดงเข้มกระดูกขาวที่สำคัญ เขามีหน่อนะคะน่าจะหนึ่ง หนึ่งหน่อหรือสองหน่อ ให้ดูประมาณนี้ รวยล้นฟ้าฟอร์มกอสวยๆแบบนี้นะคะ มีกระถางเดียวเนาะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองสายลุ้นนะคะให้ดูหน้าไม้ ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นปลาดเมืองขอนนะคะ โทนใบสีพาสเทลกระดูกจะเป็นเข้มๆแบบนี้นะคะ ที่สำคัญมีหน่อแล้วข้างล่างเนี่ยหน่อค่อนข้างที่จะ น่าจะมีสองหน่อ สร้างหัวสร้างหน่อมาแล้วต้นโตๆแบบนี้เลย ปาดเมืองขอนกระถางนี้นะคะ ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ ชายชนป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ ป้ายสวยทุกใบเลย กระถางที่หนึ่ง ให้ดูภาพรวม ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ชายชนกระถางที่สอง ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาด ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะ อันนี้คือหลอดใหม่เขากลางใบออกมานะคะ ขออนุญาตหมุนให้เห็นลวดลายนะคะ โทนใบสวยมากนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวกระถางนี้นะคะ ให้แค่กระถางเดียวเนาะ ขอที่ราคาแม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทนะคะ กระถางนี้จะเป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะ เฉดสีทรงใบ หน้าไม้ขนาดเป็นพุ่มๆแบบนี้ สาลิกาลิ้นทองกระถางนี้ขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเมืองนครชุมนะคะ ให้ดูความป้ายของเขา ให้ดูนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ ไซส์โตๆแบบนี้เลย เมืองนครชุมนะคะ กระถางนี้ขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ ดารานพรัตน์แผงนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางความแผงก็จะแตกต่างกันไป ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะ ถูกใจกระถางไหนก็สามารถเลือกรับกันไปได้เลยนะคะ กระถางที่หนึ่งให้ที่ราคานะคะหกสิบบาทจ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทิพวารีนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด ฟูล้นทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอที่หกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นม้ากันทกะฟอร์มกอกอแน่นๆเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ที่ราคาแปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งจ้ะ ม้ากันทกะฟอร์มกอกระถางที่สองให้ดูหน้าไม้นะคะกอแน่นๆเช่นกัน ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นอสงไขยที่ป้ายสวยมากนะคะ ให้ดูหน้าไม้ยื้อสุดแขนเลยนะคะ ใบดกที่สำคัญหูใต้ใบ หูใต้ใบมาแบบแน่นๆเลยนะคะ หน้าไม้ หูใต้ใบนะคะ สวยมาก กระถางนี้นะคะ ขอที่ราคา ขอราคากระถางนี้นะคะ ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมหาเศรษฐีด่างนะคะ ให้ดูหน้าไม้แม่ค้ายื้อสุดแขนเลย ให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูขนาด มหาเศรษฐีกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ หน้าไม้สวยมาก กัดสีเต็มที่นะคะ โทนใบตรงนี้จะเป็นสีแดงอมส้ม พระโมคคัลลานะนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ทรงสวยฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ ทรงสวยฟอร์มสวยให้ดูโทนสีทรงใบ หนุมานเผาลงกานะคะ แม่ค้าแบ่งกระถางเดียวนะคะ กระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนึ่งในตับวันนะคะ โทนสีเหลือง มีชื่อว่าวันจันทร์ มีสองต้นในหนึ่งกระถางฟูฟูแบบนี้เลยนะคะ วันจันทร์กระถางนี้ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ ไม้โทนสีแดงอมส้ม สวยสะท้อนแสงนี่คือสวยมากนะคะ ยิ่งเลี้ยงนอกตู้สีจะยิ่งสดนะคะ มีสองต้นฟูๆเลยนะคะ ในหนึ่งกระถางรัตนมณีนะคะ เป็นไม้เก่าที่หลายท่านนะคะ ยังคงตามหาอยู่นะคะ โทนสีเขาจะสวยเด่น ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ ให้ดูหน้าไม้ หน้าไม้สวยมาก มีสองต้นนะคะ ที่สำคัญให้ดูหน่อของเขา หน่อนี้เจิดจรัสนะคะ มาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยนะคะ โทนสีแล้วก็ทรงใบ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง และยังพ่วงนะคะ หน่อสวยๆไปให้ด้วยนะคะ มณีนคราช ประมาณนี้นะคะ ขอที่ราคา ขอที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นซับพนมนะคะ โทนสีทรงใบ โทนสีสวยมากนะคะ ลักษณะใบเขาคล้ายนะคะ โตขึ้นจากคล้ายๆการพนมมือนะคะ ทรงใบเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่เลย ยิ่งโตจะยิ่งสวย มีสองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถาง ซับพนมกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ กระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเกษตรศาสตร์นะคะ เกษตรศาสตร์ฟอร์มกอ ต้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นกวนอิมฟอร์มกอนะคะ มีสองต้นกับอีกหนึ่งหน่อ ประมาณนี้นะคะ กวนอิมกระถางที่หนึ่งขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นกวนอิมกระถางที่สองนะคะ หนึ่งต้นกับอีกหนึ่งหน่อข้างล่างนะคะ กระถางที่สองเนี่ยแม่ค้าขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบอนกาบนะคะเป็นในส่วนของเยี่ยมตะวันเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ มีสองต้นนะคะสร้างหัวมาแล้วเนาะเยี่ยมตะวันกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีจันทร์สายลุ้นนะคะต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเดี๋ยวโทนสีนะคะก็จะเป็นสีชมพูนะคะ กระจายทั่วใบ ต้นโตๆมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะมณีจันทร์ลุ้นขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นเพชรบ้านปทุม นะคะ มีความ เปลอะเปลอะด่างๆแบบนี้นะคะให้ดูภาพรวม สองต้นในหนึ่งกระถางต้นโตมากๆนะคะแม่ค้าจะให้ในนาม ด่างน้อยละกันนะคะกระถางนี้ขอที่ราคาหกสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูความโต ต้นใหญ่ต้นโตมากๆนะคะบันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งกระถางนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นใหญ่ต้นโตมากๆนะคะ กระถางที่สองขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นจังหวัดระยองนะคะให้ดูความป้าย ใบมันใบเงานะคะให้ดูขนาด จังหวัดระยองป้ายนะคะกระถางนี้ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะให้ดูหลอดไหมหลอดไหมป้ายสวยมากเดี๋ยวนะคะ นี่เลย แม่ค้าให้ดูหลอดไหม ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นองคุลิมานนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วสวยมาก ไม้เก่าไม้โบราณนะคะ สร้างหัวมาแล้วองคุลิมานกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นองค์หญิงทอฝัน นะคะปลายสวยทุกใบเลย นะคะอันนี้มีความฮาร์ปด้วย อันนี้หลอดไม้นะคะ หน้าไม้ภาพรวมประมาณนี้นะคะ องค์หญิงทอฝันกระถางนี้ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นองค์หญิงทอฝัน แล้วก็มีปลูกติดไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะอันนี้แม่ค้าไม่มั่นใจชื่อเนาะแต่ว่าเป็นไม้มีชื่อนะคะ น่าจะเป็นนางมัตซีไหม นะคะฝากพิจารณาหน้าไม้นะคะที่แม่ค้าพาชมแล้วกันนะคะทอฝันป้ายสวยๆนะคะมีอยู่หนึ่งต้น และอีกหนึ่งต้นนะคะเป็นบอนโชกระดูกโทนสีชมพูหวานๆแบบนี้ กระถางที่สองนะคะกระถางนี้ขอที่ราคา อืม ให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นไก่เศรษฐีนะคะ ฟูเต็มกระถางเลยนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ฟูฟูแบบนี้ไก่เศรษฐีขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ สาวโพธารามนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณเนาะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วกระถางที่หนึ่งขอที่ราคา ให้ที่ราคา เจ็ดสิบบาทจ้ะ สาวโพธารามกระถางที่สองนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วเช่นกัน เฉดสีแล้วก็ทรงใบต้นโตต้นสวยมากนะคะ ขอที่เจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ โทนสีสวยมากนะคะ ให้ดูฟอร์ม ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองกระถางนี้ขอที่เก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมงคลทรัพย์นะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางฟูฟูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มงคลทรัพย์ขอที่ราคาเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพญาพิเภกนะคะ พญาพิเภกฟอร์มกอ กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ โทนนี้จะเป็นสีแดงกระจายทั่วใบสวยมาก เขาเป็นไม้ฟอร์มพุ่ม ให้หน่อให้กอเร็วมากๆนะคะ ในส่วนของพญาพิเภก กระถางที่หนึ่งแม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ พญาพิเภกนะคะ กระถางที่สองให้ดูภาพรวมนะคะ ก็จะไม่หนาเท่ากระถางแรกนะคะ กระถางที่สองเนี่ยแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงคุณลูกค้าสนใจรายการไหนก็สามารถพูดคุยนะคะ สอบถามกับคุณพ่อค้าได้นะคะ โทรมาแล้วไลน์มาแล้วยังไม่ได้ตอบกลับยังไม่ได้รับ ยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจต่างๆ เราจะรีบติดต่อกับคุณลูกค้าโดยทันทีนะคะ ยังไงก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ฝากดูแลรักษาสุขภาพ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เจอกับอัญญา บอนสีได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีจ้า